จัดงานในวันนี้คือวัตถุประสงค์วันนี้ได้รับความเมตตาสูงสุดนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุดมประชาธรหลวงพ่อลงจบที่เราเคารพนับถือวันนี้ท่านเดินทางให้ความเมตตาด้วยในช่วงเบื้องต้นนี้จะได้นิมนต์ท่านมาด้านบนเพื่อรับปัจจัยและก็ให้พรให้กับทุกท่านนะครับโดยจะมอบให้กับศิลปินได้มอบถวายปัจจัยจากทุกท่านที่ให้มาในวันนี้นะครับขอเชิญทุกท่านได้ร่วมนะครับต้อนรับและก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุดมประชาธรหลวงพ่อลงจบครับนิมนต์ครับด้วยความเคารพครับ เชิญครับนำเก้าอี้มาเลยนะครับเจ้าหน้าที่ครับ นี่คือวัตถุประสงค์ศิลปินให้ความสุขแล้วนะครับยังร่วมทำบุญทำกุศลด้วย ตั้งนี้ครับคงไม่ได้ตั้งที่บ้านนะครับตั้งแถวนี้ ครับถามว่าตั้งที่ไหน ฟอก็มีแค่นี้แคทวอล์กก็มีแค่นี้ยกไปไว้หน้าฟอนต์มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับเอาพวกเราก้าวกราบตั้งกราบนะครับ นี่ ครับ นะครับ ศิลปินชื่อดังของเมืองไทยครับการจัดการตูมตามและก็แอมครับเขาครับก่อนที่จะ มอบถวายปัจจัยตามวัตถุประสงค์จากนั้นก็ให้พรในความเป็นมงคลกับทุกชีวิตที่ ร่วมกันในวันนี้ครับ
ขอเจริญพร คณะ ผู้ จัดกิจกรรม ศิลปิน นักดนตรี ญาติโยมทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ เมื่อปีที่แล้วหลวงพ่อได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมแบบนี้กับพวกเราครั้งหนึ่งแล้ว ที่ไหนนะ โรงละครนะ หลวงพ่อก็ไปมาหลายที่จนลืมละแต่จำได้ ว่า เห็นมีป้ายไฟเยอะแยะเลย หลวงพ่อยังฝากบอกว่าปีหน้าทำมาเผื่อหลวงพ่อด้วย ไม่เห็นมีใครทำเลย เดินเข้ามาเมื่อสักครู่ ลูกๆน้องๆนี่ก็กำลังร้องเพลงสมหวัง หลวงพ่อเดินเข้ามาด้วยความผิดหวังว่าไม่มีป้ายตัวเอง ก็เป็นเรื่องดีลูกหลานนะ คือสิ่งที่เรารักเราชอบ มันเป็นเรื่องของเสรีภาพ พวกเราชอบดนตรีบางคนอาจจะชอบ แข่งรถบางคนอาจจะชอบ ว่ายน้ำด น้ำก็ว่ากันไปตาม เสรีภาพของแต่ละคนเราได้สร้าง
เห็นไหม
คุณค่าให้กับชีวิตของตัวเอง วันข้างหน้าเราก็จะนึกถึงแล้วเราไปทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุไปช่วยหลวงพ่อ ซึ่งแน่นอนและที่สุดคนเราชีวิตมันอาจจะมี บางห่วงเวลาที่เรา โดดเดี่ยวเคว้งคว้าง เราจะนึกถึงสิ่งดีงาม วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้สร้างสิ่งดีงามให้กับชีวิตของเราเอง และมันก็อาจจะเป็นพลังนะช่วยฉุดเราขึ้นมา จากการ ตกหล่นหรือการ ล่วงลงไปในอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือจมอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้น ใน วาระโอกาสนี้หลวงพ่อจึงขออนุโมทนานะศิลปินทุกๆคนขอให้มีแต่ความเจริญนะลูกนะเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของ ประชนตลอดไปและพวกเราทุกคนที่มาในวันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา บุญจะมากจะน้อยอย่างไรก็ขอให้เกื้อกูลแก่ชีวิตของทุกคนให้มี สุขภาพพนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อม โดยสติและปัญญาที่นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความสำเร็จในสิ่งที่ได้ตั้งความปรารถนาไว้โดยชอบแล้ว บุญกุศลที่หลวงพ่อมีก็ขอเผื่อแผ่ให้เป็นพระปัจจัยคุ้มครอง ป้องกันทุกคนให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ท้ายนี้ขออำนาจแห่งคุณพระไตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลประทานพรให้ ญาติโยมเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติทั่วทั่วกัน เทอญ
ทุ
กราบขอบคุณในความเมตตาของหลวงพ่ออุดมประชาธรนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเมตตาที่เผยแพร่ชื่อเสียงของคุณมาโนชของคนสุพรรณนะครับว่าทางนี้เราจะเริ่มทำบุญนั้นนะครับผมขออนุญาตประกาศเกียรติคุณแก่คุณแม่ซึ่งมีความประสงค์จะขออนุญาตถวายปัจจัยให้ตัวเองก่อนนะครับคุณแม่จิตรานะครับธนประเสริฐกุล 5,000 บาทเชิญครับคุณแม่ครับแล้วคอยหายเอาลายเซ็นไปเฝ้ารองเท้าไว้ ไม่ถ่ายได้ขอบคุณครับในโอกาสนี้ที่เรียนเชิญศิลปินคุณแอมนะครับพร้อมด้วยตูมตามและก็คณะเชิญนะครับมอบเป็นตัวแทนของแฟนคลับทุกคนทั้งแอมนะครับทั้งตูมตามและก็กันทุกคนครับ ถวายหลวงพ่อครับ และทั้งหมดนี่หันมานี่ครับถ่ายภาพกับหลวงพ่อเลยครับใกล้ๆเลยถ่ายภาพหลวงพ่อเลยครับ นะครับคนใจบุญอย่างนี้นะครับแล้วก็ได้จากศิลปินทุกท่านได้จากน้ำพักน้ำแรงของทุกท่านเชิญครับ ภาพนี้เป็นภาพแห่งความเป็นมงคลให้คนที่คุณรักนะครับมีขวัญกำลังใจไปสู่ต่อเอาไปต่อสู้กับสิ่งดีๆนะครับหลวงพ่อให้พรไปแล้วครับศิลปินเหล่านี้ไม่เป็นเอดแน่นอนครับ คุณพ่อชำนาญยิ้มเลยนะครับ ลูกเล่นละครยิ่งเล่นยิ่งขาว ไม่มีโอกาสทำอะไรเขาได้ตอนนี้เขาเล่นไปเล่นมาเขาเนี่ยเป็นทีของผมล่ะ เล็กๆน้อยๆก็ก่อนกลับบ้าน ขอบคุณครับพวกเราทั้งหมดสาธุนะครับสาธุขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะนะครับขอบพระคุณ